เมื่อพูดถึงชื่อนวลฉวีแล้ว หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวดังของคดีนี้ที่เกิดขึ้นมากว่า 50 ปี สำหรับคดีนวลฉวีเป็นที่กล่าวขานเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นคดีแรกที่หมอกลายเป็นฆาตกร อีกทั้งยังเป็นฆาตกรที่ฆ่าภรรยาของตัวเอง แถมยังให้การและวางแผนได้อย่างแยบยล นวลฉวีเพชรรุ่งเกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2475 ที่จังหวัดลพบุรี ในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างร่ำรวย ลูกทุกคนได้รับการศึกษาและมีการงานที่ดีกันทั้งหมด ส่วนนวลฉวีก็เป็นสาวที่มีรูปร่างผอมบาง ตัวเล็ก หน้าตาพอใช้ สอบติดพยาบาลที่ศิริราชพยาบาล และจบการศึกษาในปี พ.ศ. 2497 จากนั้นเธอก็ประกอบอาชีพพยาบาลสถานพยาบาลยาสูบ จนกระทั่งไปเที่ยวที่ทางภาคเหนือ และได้พบรักกับหมออาทิตย์สุยานเศรษฐกร ซึ่งในขณะนั้นเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลรถไฟ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการส่งจดหมายติดต่อกันเป็นระยะระยะ จนทั้งคู่กลายมาเป็นสามีภรรยากันทางพฤตินัย เรื่องราวความรักของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างหวานชื่น แต่ก็ต้องมีจุดที่ทำให้แตกร้าว เนื่องจากหมออาทิตย์มีผู้หญิงเข้ามาพัวพันมากมาย ทำให้นวลฉวีเองก็เกิดความรู้สึกหึงหวงหมออาทิตย์ จึงแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยการไปนั่งเฝ้าหมออาทิตย์ในที่ทำงาน และยังตามไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาตามตัว ทำให้หมออาทิตย์เริ่มรู้สึกรำคาญ แต่ในที่สุดหมออาทิตย์ก็ตัดปัญหาการถูกตามตัวด้วยการจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวี เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2502 ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้ด้วยดี แต่หมออาทิตย์กลับจดทะเบียนซ้อนกับนางสาวสมบูรณ์สืบสมาน นักศึกษาสาวที่เข้ามาพัวพันในวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2502 ซึ่งการจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีนั้น ฝ่ายนางสาวสมบูรณ์ก็รู้ แต่ด้วยความที่อยากจะตัดปัญหาก็เลยจดทะเบียนซ้อนไป และแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความหึงหวง นวลฉวีกับสมบูรณ์ก็มีปากเสียงกันหลายครั้ง จนโรงพยาบาลที่หมออาทิตย์ทำงานอยู่ ต้องออกกฎไม่ให้ผู้หญิงทั้งสองคนนี้เข้าไปข้างใน ขณะที่นวลฉวีถึงแม้จะได้ทะเบียนสมรส แต่ก็ไม่ได้แต่งงานกับหมออาทิตย์ อีกทั้งหมออาทิตย์ก็ยังไม่สนใจเธอเหมือนแต่ก่อน เธอจึงหวังที่จะมัดใจหมออาทิตย์ด้วยการบอกที่บ้านว่า เธอกับหมออาทิตย์จะแต่งงานกัน พร้อมกับเชิญครอบครัวของหมออาทิตย์มาทานข้าวที่บ้าน แต่กลับถูกหมออาทิตย์ตอบกลับไปว่า ยังไม่มีการแต่งงานใดๆเกิดขึ้น และเรื่องนี้นวลฉวีก็คิดไปเองคนเดียว ซึ่งเรื่องนี้เองที่ทำให้นวลฉวีคิดที่จะหอบเสื้อผ้าไปอยู่ที่บ้านของหมออาทิตย์ แต่เธอกลับไม่ได้บอกล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ทำให้หมออาทิตย์ไล่เธอกลับบ้าน และเรื่องราวเจ็บช้ำทุกอย่างของเธอนั้น นวลฉวีได้เขียนลงไปในสมุดบันทึก ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการจับฆาตกร นวลฉวีและหมออาทิตย์มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมา จนกระทั่งในวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2502 นวลฉวีได้โทรศัพท์ไปคุยกับทวัฒน์เพื่อนชาย บอกว่าเธอกับหมออาทิตย์นั้นทะเลาะกันอีกแล้ว แต่จะคุยรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหลังเลิกงาน โดยที่นวลฉวีได้นัดนายทวัฒน์มาคุยกันที่โรงพยาบาลยาสูบ แต่เมื่อนายทวัฒน์ไปตามที่นัดหมาย กลับไม่เจอนวลฉวี จนเวลา 1 ทุ่ม นวลฉวีก็ยังไม่มา ซึ่งยามระบุว่าเห็นนวลฉวีแต่งตัวออกไปข้างนอกนานแล้ว และยังไม่เห็นกลับมาอีก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าในวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนจะได้เห็นนวลฉวี ต่อมาช่วงเช้าวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2502 เวลา 8:45 ก็มีคนพบศพนวลฉวีที่สะพานนนทบุรี ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เข้ากับตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยหลังจากนั้นศพก็ถูกส่งไปชันสูตรโดยด่วน ซึ่งผลการชันสูตรระบุว่าสาเหตุการตายเนื่องมาจากถูกแทงเข้าที่สีข้างข้างขวาและด้านหลังข้างซ้าย รวมทั้งหมด 3 แผล ก่อนที่จะสิ้นใจ และถูกจับโยนทิ้งลงที่สะพานนนทบุรี ที่น่าสงสัยก็คือ แม้นวลฉวีจะถูกแทงถึง 3 แผล แต่เสื้อผ้ากลับไม่มีร่องรอยฉีกขาด และแน่นอนเมื่อนวลฉวีเสียชีวิต ตำรวจก็มุ่งประเด็นไปที่หมออาทิตย์ทันที เนื่องจากก่อนหน้านี้มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง แต่หมออาทิตย์กลับตอบคำถามแบบสั้นๆว่าศพนั้นเป็นนวลฉวีที่เป็นภรรยาของเขาจริงๆ แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นตำรวจก็สอบสวนหมออาทิตย์อย่างละเอียด นอกจากนี้ก็ยังพบรอยข่วนที่ข้อมือของหมออาทิตย์ ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาหมออาทิตย์เอาไว้ก่อน แต่หมออาทิตย์ก็ยังคงปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำ แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องจำนนต่อพยานหลักฐาน หมออาทิตย์จึงถูกจับในข้อหาฆาตกรรม อย่างไรก็ดีหมออาทิตย์ได้เปิดเผยภายหลังว่า ในวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2502 เขาได้นัดนวลฉวีไปพบที่โรงพยาบาลยาสูบ ในขณะเดียวกันเวลาบ่ายโมงกว่าๆ นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติ ผู้ร่วมลงมือฆ่า ก็ได้เดินทางไปดูสถานที่ทำการฆ่า โดยเตรียมมีดปลายแหลม ผ้าพลาสติก สายไฟ และไม้ไผ่เพื่อหามศพ จนกระทั่งเมื่อเวลา 5 โมงเย็น นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติ ได้พากันมาซุ่มที่ห้องน้ำเพื่อรอดูหมออาทิตย์ฆ่านวลฉวี โดยหมออาทิตย์ได้พานวลฉวีมาทางหน้าบ้านของนายชูยศ ก่อนที่จะพาเข้าห้องครัวและปิดประตูลงกลอน ซึ่งหมออาทิตย์รอจังหวะที่นวลฉวีเผลอ จึงโปะยาสลบแล้วลงมือฆ่า หลังจากที่นวลฉวีสิ้นใจ 3 คนที่เหลือก็ได้เข้ามาหามศพออกไปหลังบันไดบ้าน ส่วนนายมงคลได้ทำความสะอาดที่จุดสังหาร ก่อนที่จะขนย้ายศพและโยนทิ้งลงสะพานนนทบุรี และนับตั้งแต่เจอศพนวลฉวี สะพานดังกล่าวก็ถูกเรียกขานว่าสะพานนวลฉวีเป็นต้นมา ทั้งนี้เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณา หมออาทิตย์ก็ถูกแจ้งข้อหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และฐานก่อให้คนอื่นกระทำความผิดให้ต้องโทษประหารชีวิต ขณะที่นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติก็รอดคุกเพราะไม่มีหลักฐาน ส่วนนายมงคลถูกแจ้งข้อหาระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต และริบมีดสั้นปลายแหลมที่ใช้กระทำผิดเสีย อย่างไรก็ดีหมอทิพย์ก็ถูกจำคุกเพียง1 ปีเศษเท่านั้น เนื่องจากได้อานิสงส์จากการอภัยโทษ ประกอบกับพ่อแม่วิ่งเต้นให้ และหลังจากที่หมออาทิตย์พ้นโทษ ชีวิตที่เหลือก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง เนื่องจากมีโรคติดตัวตอนที่อยู่ในคุก ทั้งนี้ในหนังสือหมอฆ่าเมียเบื้องหลังคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ได้ระบุไว้ว่า จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หมออาทิตย์นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล และได้เอ่ยปากก่อนตายเรื่องนวลฉวีว่า นวลฉวี พี่ขอโทษ พี่เป็นคนฆ่าเธอเองแหละ พูดจบหมออาทิตย์ก็สิ้นลมไปอย่างสงบ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานกว่า 50 ปี แต่คดีฆาตกรรมอันลือลั่นนี้ก็ยังคงถูกพูดถึงต่อกันเรื่อยมา ทุกครั้งที่เกิดคดีอาชญากรรมที่แพทย์ลงมือฆ่าภรรยาของตัวเอง ขณะเดียวกัน คดีนวลฉวีก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2528 และยังมีการนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ในปีพ.ศ. 2546 ด้วยค่ะ